ขอแจกงวดนี้ที่หนึ่งให้ที่หนึ่งทำอ่ะขอแจกก่อนได้ปะ เขียนเลยค่ะ แอดมินใจร้ายอ่ะ แอดมินมันไม่ให้ปากกาหนึ่งดีๆอ่ะ ปากกามันสีจางเนี่ยเดี๋ยวสิให้แคปแล้ว หยกเย็นจริงค่ะชอบมากขอบคุณค่ะขอบถูกหวยบ่อยตั้งแต่บูชาไปเสียขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยน่ารักมาก น่ารักทุกคนที่มารีวิวลูกค้าขาขอให้งวดนี้รวยรัฐบาลไทยไปด้วยกัน อันนี้หนึ่งปล่อยไปในกลุ่มตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะรัฐบาลไทยอ่ะ เดี๋ยวแคปรัฐบาลไทยก่อนนะ คุณอะไรว่าขอบคุณมากเลย เอ้าหนูมักบอกจังสี่ล่ะค่ะลูกค้าค่ะอันผู้ใดเพิ่งมาติดตามกันยังไม่ทันรู้ ไม่ใช่ไม่ติดมันเป็นแบบนี้เลยคุณตีน
ดีจ้า
คุณตีนใจลายที่สุดในโลกเลยอ่ะ ไม่ใช่จางนะมันหายไปเลยหายใจสามทีนี่มันหายไปกับอากาศแล้วค่ะคุณตีนขา เดี๋ยวให้แคปตัวที่หนึ่งให้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้นี่ต่อ จะให้เขาเรียกว่าอะไรอะ เอียงวะ จะให้เลขขันน้ำมนต์ต่อ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งให้
เลยค่ะ
ยังไม่ได้ใช่ไหมยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็นเลย
ว้ายแอดมิน
สองรอบเลยเนาะ
ก็ยังไม่ทันได้เห็น อ่ะ ลูกค้าค่ะใครแคปหน้าจอแล้ว กด7มาเลยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาเลยค่ะลูกค้าค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาเลยค่ะงวดนี้ มักหลายมักแห้งค่ะตัวนี้ มักอีหลี
92
แต่ชอบ92ถ้าถามว่าชอบ3ตัวเลยอะครูกูเล่นแค่นี้แหละแต่เลขขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ครูบาก็มานะแต่ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่าง ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่าง ขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่างมากๆ
เนี่ยเลขอะไรเนาะ
ยังไม่เห็นใช่ไหม
แต่ที่น่ากลัวคือเลข ทะเบียนรถแกคันหนึ่งอะไรนะ ใช่ไหม
มันตัวเดียวกัน วันนั้นไปจุดธูปไก่ลุงไง ที่ว่าคืนนั้นจุดธูป
ไม่ที่แกพูด เรื่องรถของแก
นี่
จำอีกคันหนึ่งของแกไม่ได้
เธอเห็นเป็นอะไรอ่ะ ก็ได้ อุ้ยคุณลูกค้าขอโทษค่ะมีความกระซิบกระซาบกันกับแอดมิน ใครแคปหน้าจอแล้วกด7มาใครรอเลขขันน้ำมนต์รอแป๊บหนึ่งลูกค้าหนึ่งจะบอกว่าเลขขันน้ำมนต์ครูบาให้เน้นที่ล่างนะคะ เลขขันน้ำมนต์ของครูบาให้เน้นที่ล่าง เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์ครูบาชอบมาล่างมากๆ
1979ไม่เป็นหนึ่ง
เห็น1 9หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ ชัดมากเลยเนี่ย แค่หยิบออกให้เหลือแค่เนี้ย ไม่รู้วันนี้ฉันถูก1,000แล้วอะ
เวีย ถูกพันหนึ่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอเลขขันน้ำมนต์แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้ารอแป๊บหนึ่งหนึ่งให้แอดมินแต่งรูปให้อยู่เพราะว่า เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจ โอ้เดี๋ยวก่อน FC ให้แคปไหม ลูกเพราะว่าไม่ได้ใส่ไอ้นี่ วันที่เดี๋ยวจะงงว่าหวยอะไรแต่เลขขันน้ำมนต์ เอาไปเล่นหวยลาวก่อนนะลาวที่จะถึงวันจันทร์เนี่ย เมื่อต่อไปวันที่เท่าไหร่16
เวีย ผิดเลขก่อนวันเกิดนะ
เกิดวันที่อะไร เอา ไอ้ไม้ก็เกิดไอ้ไม้เกิด17
17ใช่ อะไรกัน17
น้องไม้อ่ะเกิด17นั่นอ่ะ เบบีสมัย
อ๋อน้องน้องไม้อะ 17พฤศจิกา
มันเกิด17 พฤศจิกาไอ้น้องไม้อ่ะ
อ๋อ อ๋อนี่คนสวยเขามาเกิดเดือน
มันเกิดวันครบรอบพ่อกับแม่มัน วันครบรอบ กับลุงครบกับลุง
อ๋อ
ลูกค้า แคปใหม่ใครมาไม่ทันแคปแล้วกด7มา ใครมาไม่ทันแคปแล้วกด7มาลูกค้าขาอันนี้เป็นเลขรัฐบาลไทยเมื่อกี้หนึ่งลืมเขียนวันที่หนึ่งก็เลยเขียนวันที่ให้ใหม่เดี๋ยวใครรอเลขขันน้ำมนต์ท่าแป๊บเดียวนะคะลูกค้าท่าแป๊บเดียว ลูกค้าขาฟังให้ดีนะไลฟ์สดนี้นะคะไลฟ์สดนี้หนึ่งส่งฟรีให้ทุกออเดอร์ได้เข้ากลุ่มทุกชิ้นและที่สำคัญหนึ่งสุ่มแถมแหวนทองทั้งหมด50วงหนึ่งสุ่มแถมแหวนทองทั้งหมด50วงเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของลูกสาวคนสวยของหนึ่ง อ่ะ ลูกค้า ใคร จะเอาอะไรนะคะเดี๋ยวหนึ่งวนให้หนึ่งรอบวนสินค้าอีกหนึ่งรอบเสร็จแล้วหนึ่งก็จะไปที่เลขขันนะคะมักม้าล่างเนี่ย มักม้าล่างค่ะ แต่ว่า ได้เลขขันน้ำมนต์ครูบามา 7 งวด7 งวด ที่มาล่าง4มาบน3งวดนี้เป็นงวดที่8หนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่าง แต่ถ้าอันถามว่ามัก บ่รู้อะ ติดล่างไง
ชอบ91มาก
ชอบล่างเนาะ
สวย
เลขขันน้ำมนต์ชอบล่าง ชอบล่างมากเลย
อันเนี้ยต้องบนอย่างเดียว อันเนี้ยต้องบน
ล่างนี่ ขอฟันล่างได้ไหม งวดเนี้ยฟันล่างได้ไหม 99,800 คนอะเอาไหมจะฟันล่างให้ตัวเดียว มันหน้าอยู่เลย ไม่มีใครมันหน้าอยู่แล้ว ครอบครัวเดียวกับแกเลย
เจ็บใจคนที่แล้วทำแล้วมันน้อย
โหออกด้วยเนาะ40440ว่าฉันว่า ลูกค้า หนึ่งฟันที่ล่างนะ งวดนี้ล่างนะหนึ่งฟันตัวนี้ รัฐบาลไทยล่างหนึ่งฟันตัวเนี้ย ล่างนะเน้นล่างอย่างเดียว มาบนหนูไม่เอาด้วยหนูไม่นับหนูนับล่างอย่างเดียว ใครไม่ชอบไม่รู้หนูชอบ เดี๋ยวหนูให้ดูอาจารย์อาร์มหนู ลูกค้าใครแคปรัฐบาลไทยล่างแล้ว ใครแคปรัฐบาลไทยแล้วแจ้งแคปให้หนูหน่อยนะ เลขบัญชี 0671874153 ใช่แล้วค่ะพี่ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะพี่อะไรอะวะทันยูเหรอคุณวะทันยูใช่นะคะใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดค่ะลูกค้าจ๋ารวมยอดแล้วโอนเองได้เลยจ้าโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่แอดมิน1จะไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มเด้อในกลุ่มหนึ่งวางแนวทางให้ทุกหวยและทุกหุ้นเลยค่ะลูกค้าอ่ะแคปล่างค่ะรัฐบาลไทย ใครแคปหน้าจอแล้ว ใครที่แคปหน้าจอแล้วนะคะรัฐบาลไทยแจ้งแคปให้หนึ่งหน่อยลูกค้าใคร CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดนะเดี๋ยวแอดมิน1ไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะเลขบัญชีจะเด้งหาลูกค้าอัตโนมัติทันทีที่ลูกค้าทักไลน์เลยค่ะเลขบัญชีจะเด้งหาลูกค้าอัตโนมัติทันทีที่ลูกค้าทักไลน์ ล่าง งวดนี้ขอฟันล่าง ที่หนึ่งให้เมื่อกี้3ตัว1ฟันบนอันนี้หนึ่งขอฟันล่างล่างเอาเนี่ยเน้นตัวเนี้ยตัวเดียว ล่างหนึ่งมาหนึ่งให้ 999,999% ใครแคปแล้วพิมพ์แคปขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์แคปขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะน่ารักมากเลยคนที่แคปขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่ไว้ในไลน์เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไปไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่มล่างหนึ่งขอฟันแค่นี้พอลูกค้าล่างไม่ต้องเล่นเยอะ ล่างไม่ต้องเล่นเยอะค่ะถ้าเน้นตัวเดียวหนึ่งเน้นตัวนี้ค่ะลูกค้าแต่หนึ่งกลัวมันหัวทิ่มไหมคะกลัวมันหัวทิ่มค่ะ มันมักหัวกระดกค่ะ มันมักหัวกระดกอีหลีแต่ว่ามักหลายมักตัวนี้ค่ะมักคักมักแห้งค่ะงวดนี้ มักอีหลีค่ะ ล่างขอฟันที่ตัวนี้ค่ะบนฟันตามที่บอกแต่ล่างหนึ่งขอฟันตัวเนี้ย ฟันเถอะขอฟันเถอะ จริง ฉันขอฟันเถอะงวดเนี้ย ต่อไปจะให้ดูเลขขันน้ำมนต์ ใครจะแคปเลขขันน้ำมนต์แคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์ว่าสาธุนะคะ ใครแคปเลขขันน้ำมนต์แล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะเลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ เลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาค่ะ ไผออกไปก่อนกะโอ๊ตจ้าบ่ต้องมาถามหาทีหลังขอเลขขันน้ำมนต์ครูบาหน่อยบ่ให้อีหลีเด้สิมาให้นำบ่ได้เด้ บ่ได้เด้อ อ่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะเลขขันน้ำมนต์ครูบาเด้อลูกค้าจ๋าถ้าใครถูกแล้วหนึ่งขอคนละ10 บาทนะ 9,800 คนดูนะคะช่วยกันสร้างวิหารที่วัดป่าปฐมให้แล้วเสร็จด้วย อานิสงส์ผลบุญของ ทีมงานเรา ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุให้หนึ่งหน่อยนะคะน้ำมนต์ครูบาไก่เลขขันน้ำมนต์ครูบา แกไม่ทำให้นะคะลูกค้างวดที่แล้วหนึ่งไม่ได้ไป งวดนี้ก็เลยได้มางวดที่แล้วขอไปแล้วแกไม่ให้ งวดนี้ก็เลยได้มาแล้วค่ะ บ่ให้บ่ได้ค่ะ ไปหาหอดวัดแหมไปหาหอดวัดแหมบ่ให้ได้จังใดเนาะ ขอโชคแน่ว่าสั่นว่า ขอโชคหน่อย อันนี้แกให้มา ใครเห็นอะไร แต่หนึ่งเห็นอันนี้
เลยนะ
และหนึ่งก็ซื้อไปแล้ว ขอโทษที่ไม่ได้บอกใคร นี่ จะให้ดูไอ้ตองอยู่ไหม นี่ค่ะหนึ่งทักไปซื้อหวย ดูเวลานะคะ ตอนเที่ยง หนึ่งทักไปซื้อหวยหนึ่งเห็นเลขขันน้ำมนต์เป็นเลขเนี้ย เสร็จปุ๊บ ให้ดูรายคนแรกกันนะอย่าเพิ่งบอกใครหนึ่งส่งเลขขันน้ำมนต์ไปปุ๊บแล้วก็เลยบอกว่า6 กับ 9มันตัวเดียวกันใช่แม่เลขเดียวกันเอาใหม่เล่นเลยจ้ะตัวละ500สรุปก็คือ ฉันถูก16ใช่วะนี่ฉันถูก16 500แล้วฉันก็มาถูก94อีก คักแน่บ่ค่ะ ถูกละ1,000พอได้ค่าข้าว 1,000 10 บาทแค่นั้นแหละ10 บาท ไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นอะไรแต่ฉันเห็นแบบนี้หนึ่งก็ซื้อเลยค่ะ เห็นเหมือนกันใช่ไหมเลขเดียวกัน แล้ว6 กับ 9มันตัวเดียวกัน แล้ว7 กับ 1มันตัวเดียวกัน มือนี่กูมดหลายแท้ๆถ้าถูกก็ถูกเยอะไงคือเล่นแค่นี้แหละ
ถูกก็ถูกเยอะ
เห็นเหมือนกันใช่ไหมโอเคน่ารักถ้าเห็นเหมือนกันเนี่ยมันจะดีมันจะดีพยายามอย่าเสียงแตกขอร้องมันจะไปเยอะมันจะไปเยอะเอาเลขเดียวกันพอ